สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง E-Book ออนไลน์จากไฟล์ PDF ด้วยเว็บไซต์ AnyFlip dot com สิ่งที่จะต้องเตรียมเอาไว้เลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง จะต้องมีไฟล์งาน PDF ซึ่งท่านได้จัดทำจากไฟล์ Word PowerPoint หรือจะเป็น Canva หรือจะเป็น Photoshop แล้วจะต้องแปลงให้อยู่ในรูปแบบของ PDF อาจจะเป็นไฟล์ที่มีจำนวนหน้าเยอะๆ หรือจำนวนหน้าน้อยๆ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณเนื้อหาหรือข้อมูลที่จะเตรียมในการนำเสนอในรูปแบบ E-Book สอง จะต้องไปสมัครบัญชีสำหรับใช้งานเว็บไซต์ AnyFlip ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โดยสามารถใช้บริการของ Google ในการมาลงทะเบียนเป็นสมาชิก จะได้มีบัญชีใช้งาน AnyFlip แบบง่ายๆนะครับ ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ E-Book ออนไลน์ที่เราจะทำนะครับ เราจะต้องใช้ตัว PDF ไฟล์ แล้วเราก็จะทำในส่วนของเว็บไซต์ AnyFlip dot com มีเว็บไซต์อื่นๆที่ให้บริการในการสร้าง E-Book อีกมากมายนะครับ ถ้าท่านถนัดในการใช้เว็บไซต์อื่นก็ลองไปศึกษาเรียนรู้เอาเองนะครับ แต่ที่ผู้บรรยายแนะนำก็จะเป็นตัว AnyFlip dot com นะครับ ซึ่งน่าจะง่ายที่สุดแล้ว ดังนั้นเราจะมาดูวิธีการสร้าง E-Book ออนไลน์จากไฟล์ PDF ด้วย AnyFlip dot com ไปเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการเข้าใช้งานเว็บไซต์ AnyFlip dot com นะครับ โดยเราจะเข้าผ่านตัว Google ก็ได้นะครับ มาที่หน้าของ Google แล้วก็พิมพ์ AnyFlip ซึ่งเป็นชื่อของเว็บไซต์นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วเจอคำค้นหาก็เลือกอันดับที่หนึ่งเลย พอเลือกเสร็จนะครับ ก็จะมีลิงก์สำหรับการคลิกเข้าไปใช้งานที่หน้า Google นะครับ เราก็ทำการคลิกลิงก์ตัวนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏหน้าแรกของเว็บไซต์ AnyFlip สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องมองไปที่มุมบนขวานะครับ แล้วสังเกตตรงเครื่องมือที่มีชื่อว่า Sign In นะครับ ซึ่งเราจะต้องกดปุ่มนี้ครับ กดได้เลย เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปรากฏหน้าในการล็อกอินเข้าสู่ AnyFlip ท่านก็จะต้องทำการกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ password แล้วก็กดปุ่มล็อกอินเข้าไปใช้งาน แต่ถ้าท่านจำอีเมล password ไม่ได้นะครับ ให้ลองเข้าใช้งานโดยใช้บัญชีของ Gmail หรือ Google ซึ่งจะต้องล็อกอินในระบบของ Google เอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดล็อกอิน Google ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่ม Create with Google เมื่อกดแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบ AnyFlip ก็จะนำท่านเข้าไปสู่หน้าจัดการ E-Book ของท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในหน้าของการจัดการ E-Book ของท่านเรียบร้อยแล้ว สังเกตข้อมูลการใช้งานของตนเองจะอยู่ด้านบนนี้ แล้วก็ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆที่ให้ท่านได้เลือกใช้งาน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเริ่มสร้าง E-Book กันเลยนะครับ โดยใช้วิธีการง่ายๆนะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่ม Add New Book ตรงนี้ คลิกเลยครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างหรือเครื่องมือของการสร้าง E-Book ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้สำหรับการสร้าง E-Book ของเราขึ้นมา เรามาสังเกตที่แท็บตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยเป็น Book Info นะครับ ก็จะเป็นแท็บแรกที่เราจะเจอ จะเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถสร้าง E-Book ให้เสร็จได้ ใน Book Info นะครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกก็คือ เราจะต้องทำการอัปโหลดไฟล์ PDF ที่เป็นงานของเรานะครับ โดยการกดปุ่ม Upload Your PDF คลิกเลยครับ เมื่อคลิกเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของการเข้าไปค้นหาไฟล์ E-Book ของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้บรรยายก็เจอไฟล์ที่ต้องการจะเอามาใช้ในการสร้าง E-Book เสร็จแล้วนะครับ จะอยู่ในไดดีนะครับโฟลเดอร์การสร้าง E-Book แล้วก็จะเจอไฟล์นี้ทันที ท่านเก็บไฟล์งานของท่านไว้ที่ไหนนะครับ ให้ท่านเข้าไปค้นหาให้เจอนะครับ ให้เจอไฟล์ PDF แบบนี้ ถ้าท่านเจอแล้วนะครับ ก็ให้คลิกเลือกไฟล์ แล้วก็กดปุ่ม Open กดเลยนะครับ เมื่อกดเสร็จนะครับ สังเกตที่บริเวณแถวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างที่เปลี่ยนไปนะครับ จะมีการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาไว้บนเว็บ AnyFlip ก็จะมีกระบวนการแปลงไฟล์ กระบวนการทำให้มันเป็นไฟล์ในรูปแบบของ E-Book ขึ้นมา ตรงนี้ให้ท่านรอนะครับ ถ้าไฟล์ของของท่านมีเนื้อหาเยอะนะครับ ก็ต้องรอนานนิดหนึ่ง แต่ถ้าไฟล์ของท่านมีเนื้อหานิดเดียวเนี่ย มันก็จะใช้เวลาไม่นาน แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับด้านล่างนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับ มันเป็นตัวโฆษณานะครับ ท่านก็ปิดลงไปได้อ่ะอันนี้ก็คือหน้าจอไฟล์ E-Book ของเรานะครับ ที่แสดงในหน้าแรกขึ้นมา ก็ถือว่าเราได้อัปโหลดตัวไฟล์ PDF ที่เป็นงานของเราขึ้นมาไว้ในระบบของ E-Book เสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือเราจะต้องมาทำการตั้งชื่อให้กับไฟล์ E-Book ของเรา และกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับ E-Book ของเรา ชื่อนะครับ เราจะใช้ชื่อที่เขาดึงจากไฟล์ PDF มาใส่ตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราจะปรับแต่งแก้ไขชื่อใหม่ก็ได้ ก็ลบแก้ไขได้เลย ส่วนรายละเอียดเราสามารถเพิ่มเติมรายละเอียดลงไปเกี่ยวกับไฟล์ E-Book ของเรานะครับ ว่าเป็นไฟล์เกี่ยวกับอะไร คนแต่งเป็นใคร แต่งเมื่อปีพศไหน แล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรเนี่ย ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยท่านเติมไปได้เลยนะครับ อยากแสดงรายละเอียดอะไรไว้ก็เติมไป keyword นะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ประเภท Category นะครับก็ถ้าไม่ได้จัดประเภทนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยท่านอาจจะเป็นงานที่อยากจะสร้างเป็น E-Book เพื่อเผยแพร่ไม่ได้หวังผลในเรื่องของคนเข้ามาดูอะไรมากมายก็ไม่ต้องจัดประเภทก็ได้แต่ถ้าท่านใดต้องการจัดประเภทนะครับก็เลือกประเภทให้ถูกต้องแล้วกันข้อมูลในส่วนของ keyword นะครับกับ category ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับท่านจะกรอกท่านจะเลือกประเภทหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านอีกส่วนหนึ่งที่ต้องจัดการนะครับก็คือในแท็บของ template ท่านสามารถที่จะไปจัดการเลือกตัว template ในการแสดง E-Book ของท่านได้ปัจจุบันเนี่ย E-Book ของท่านมันจะแสดงนะครับแล้วก็มีพื้นหลังนะครับเป็นสีขาวๆมีเครื่องมือการแสดงแบบธรรมดามากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนแปลงพื้นหลังมีเครื่องมือที่มันน่าสนใจกว่าเดิมเนี่ยให้ท่านมากดตรง template นะครับกดไปเลย ในแท็บ template ก็จะปรากฏกลุ่มของ template ขึ้นมานะครับก็จะมี Active Classic Handy อะไรพวกนี้นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือให้ท่านลองเล่นทั้งหมดนะครับแต่ถ้าท่านขี้เกียจเล่นว่า template แต่ละแบบมันมีหน้าตายังไงเนี่ยก็เห็นอันไหนถูกใจก็เลือกตัวนั้นก็จบท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าท่านอยากจะใช้งาน template ตัวไหนนะครับสมมุติอยากจะใช้งาน template ตัวนี้นะครับตัวนี้ template ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับบางคนก็ชอบแบบเรียบง่ายบางคนก็ชอบแบบมีสีสันบางคนก็ชอบแบบแบบที่ที่ท่านชอบนั่นแหละครับเพราะว่าบางทีความชอบมันไม่เหมือนกันก็ดูที่ความเหมาะสมแล้วกันนะครับอย่างอันนี้ก็จะลองใช้ template ตัวนี้นะครับก็เอาเมาส์มาชี้นะครับแล้วก็ double click เลยนะครับก็คือคลิกเร็วๆสองครั้งนะครับมันก็จะทำการเลือกนะครับ template มาโชว์ที่ฝั่งด้านนี้นะครับเดี๋ยวท่านรอดูนะครับว่าพอมันเลือกเสร็จมันจะปรากฏหน้าตาเป็นแบบไหนนี่นะครับเห็นไหมครับถ้ามีโฆษณาขึ้นก็ปิดนี่อันนี้คือเปลี่ยน template เนี่ยพื้นหลังที่อยู่นอกหนังสือ E-Book ของเรามันก็จะมีพื้นหลังแสดงแบบนี้มาถ้าท่านชอบแบบนี้ก็ลองดูนะครับหรือจะลองไปกลุ่มอื่นก็ได้ครับแล้วลองเลือกอันนี้ดูเนาะ double click เลยครับเลือก template เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบหรือหน้าตาการแสดงผลที่แตกต่างไปจากเดิมแต่ละ template ก็ลองเล่นดูนะครับเพราะว่ามันมี template เยอะเนี่ยผู้บรรยายก็ยังเล่นไม่หมดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดีนะครับก็แนะนำว่าใช้สีสันของพื้นหลังที่มันดูเรียบๆแล้วกันนะครับจะได้คนที่เขาเข้าไปดูจะได้ไม่เคืองตามากอ่าอันนี้ก็สมมุติว่าเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับวิธีการเลือกก็คือชอบตัวไหนก็ double click มีหลายกลุ่มหลายโหมดอ่าอันนี้เป็น template ของ E-Book ที่เราต้องการนะครับสมมุติเอาตัวนี้นะส่วนแท็บ Advanced นะครับตอนนี้ยังไม่อยากไปยุ่งอะไรกับมันนะครับแท็บ Table เนี่ยก็จะเป็นการสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ สารบัญนะครับ ก็ยังไม่ต้องไปทำก็ได้นะครับ bookmark ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งนะครับ สรุปแล้วในเครื่องมือ E-Book ตัวนี้ก็ใช้เพียง Book Info นะครับ แล้วก็ Template ไปก่อน ใครอยากใช้งานเครื่องมือที่มัน advance กว่านี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้ แต่ในคลิปนี้ก็จะนำเสนอแค่ว่าทำยังไงที่จะมีไฟล์ E-Book จะเปลี่ยนชื่อตรงไหน จะใส่คำอธิบายตรงไหน แล้วก็จะเลือก template ตัวไหนดี ท่านก็รู้แล้วนะครับว่าต้องทำยังไง พอถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ท่านได้ E-Book มาแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ ให้ลองไปทดสอบใช้งานดู วิธีการทดสอบใช้งานก็คือให้คลิกที่ปุ่ม View ตรงนี้ก็ได้ ปุ่ม View ตรงนี้นะคลิกเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะปรากฏหน้าต่างแท็บใหม่ขึ้นมา พร้อมด้วย E-Book ของท่านนะครับ แล้วก็พื้นหลังที่เลือกเอาไว้นะครับนี่ที่เลือกมาเป็นสีฟ้า ส่วนตัวที่เป็นโฆษณานะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าในเว็บ AnyFlip เนี่ยเขาจะมีโฆษณาโผล่มาด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันโผล่มาเราก็กดปิดนะครับ กดปิด กดปิดแบบนี้ นี่คือหน้าต่าง E-Book ของเรา ซึ่งสามารถใช้งานออนไลน์ได้นะครับอลองเลื่อนหน้าไปดูนะครับว่าที่เราทำสมบูรณ์แบบไหมนะครับนี่แบบนี้นะก็เป็นหน้า E-Book นะครับที่เปิดแท็บขึ้นมา ท่านก็กลับไปที่แท็บเดิมนะครับ กลับไปที่แท็บเดิม อันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ งานของท่านเสร็จสมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่ม Save and Close กดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม พอกดเสร็จนะครับ ก็จะปรากฏรายการไฟล์ E-Book ของท่านขึ้นมาตรงนี้ ก็จะมี E-Book ของท่านเพียงรายการเดียวนะครับ แต่ถ้าใครสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะมีเยอะ รายการ E-Book ของท่านก็คือตัวนี้ คือตัวนี้ ถ้าต้องการที่จะดูนะครับ ก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับ ตรงรูปภาพหน้าปกย่อๆนะครับ แล้วก็มีลิงก์ให้เลือกอยู่สองลิงก์ กดลิงก์ไหนก็ได้นะครับ มันก็จะแสดงผลตัวอย่างเหมือนกันอลองมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างกด Original Link แล้วกันครับ เพื่อไปดูผลลัพธ์กดเลยนะครับ พอกดเสร็จก็จะปรากฏหน้า E-Book ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ลองทดสอบดูเรียบร้อยไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ปิดแท็บทิ้งนะครับ หรือว่ากลับไปที่แท็บเดิมนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น E-Book ของท่านนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือท่านต้องการที่จะนำ E-Book ตัวนี้ไปส่งต่อให้กับคนอื่นได้เข้ามาชมอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่วิธีง่ายๆเลยก็คือให้ท่านมาคลิกตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มไอคอนที่เกี่ยวกับเรื่องของการแชร์นะครับคลิกเลยครับ เมื่อคลิกหน้านี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะปรากฏเครื่องมือที่ท่านสามารถจะส่งต่อข้อมูลให้กับคนอื่นเข้ามารับชมได้นะครับ ก็คือ เป็น คิว อาร์ Code สำหรับ E-Book ของท่านนะครับ เว็บ AnyFlip สร้างขึ้นให้อัตโนมัติ และตัวที่สองก็คือลิงก์ถ้าเอาลิงก์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code ตัวนี้ไปเผยแพร่ต่อ คนที่เขาสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา คนที่กดลิงก์เข้ามาเนี่ย ก็จะเห็น E-Book ของท่าน ดังนั้นเมื่อท่านต้องการเผยแพร่นะครับ ท่านก็ทำการ Copy คิว อาร์ Code ตัวนี้ไปส่งต่อใน ไลน์ ในไฟล์อะไรก็แล้วแต่ส่งได้เลย ส่วนถ้าต้องการส่งเป็นลิงก์นะครับ ก็ให้มาคลุมแล้วก็คลิกขวา Copy และเอาไปเพสในตำแหน่งที่ท่านต้องการได้เลย ในหน้า Share this book ตรงนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถส่งต่อนะครับลิงก์หรือ คิว อาร์ Code เพื่อให้คนอื่นเข้ามาดูงานของท่านได้สำหรับไฟล์นี้นะครับ ถ้าเป็นไฟล์อื่นท่านก็คลิกในส่วนของช่องอื่นที่มันจะปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ เครื่องมือของผู้บรรยายเนี่ยมันจะมี E-Book แค่หนึ่งอัน โอเคนะครับสำหรับการสร้าง E-Book ด้วย AnyFlip อีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าต้องการกลับไปแก้ไขชื่อ E-Book ตัวนี้ใหม่นะครับ มันผิด มันพิมพ์ผิด คำมันห่างอะไรแบบนี้นะครับ ให้กดมาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้เป็นรูปเกียร์นะครับ อ่า ก็จะมีชื่อว่า Edit Book กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นเครื่องมือนะครับ ตัวเดิมขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมา ท่านก็ไปแก้ไขตรงนี้ ไปแก้ไขตรงนี้ ไปเลือกเทมเพลตตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Save and Close เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะสามารถได้ E-Book ที่สามารถไปเผยแพร่หรือนำไปใช้ในการเสนอเป็นแฟ้มประกอบการพิจารณาในเรื่องต่างๆได้เลย โอเคนะครับสำหรับการสร้าง E-Book แบบง่ายๆ ฉบับที่ท่านสามารถทำได้แน่นอนก็มีประมาณเท่านี้ ก็หวังว่าเมื่อท่านรับชมวิธีการสร้าง E-Book นี้แล้วนะครับ จะสามารถทำ E-Book ออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะครับ ด้วยเว็บไซต์ anyflip dot com สิ่งสำคัญเลยก็คือท่านจะต้องมีไฟล์งานที่รวมไว้เป็นหนึ่งไฟล์สำหรับแต่ละงานนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็มีบัญชีการใช้งาน AnyFlip ไว้ให้เรียบร้อยด้วย วิธีการสร้างบัญชีใช้งานแบบง่ายๆด้วย Google หรือ Gmail ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ